ZTV.
ช่วงนี้หนุ่มแอมเข้ามาพร้อมกับ New Mazda 3 กับไลฟ์สไตล์ชิลๆ1วันของเขา จะเป็นยังไงนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมฮะมาปลุกวิญญาณความสปอร์ตในตัวคุณให้เร้าใจมากขึ้นครับ กับคันนี้เลย New Mazda 3 โฉมใหม่ตัวใหม่ล่าสุดครับ นี่แหละฮะ New Mazda 3 นะฮะที่มีความใหม่เข้ามาแน่นอนชัดเจนในเรื่องของสีครับเขาเรียกว่า Platinum Quartz ครับจะออกแนวนุ่มๆ ละมุนละมุนโทนสว่างๆนะครับแต่แน่ๆฮะโดยเฉพาะการดีไซน์ของ Mazda ที่หลายคนเนี่ยหลงไหลกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะคันนี้ฮะเป็น 4 ประตูนะครับมีการออกแบบเส้นสายที่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับทุกอย่างรวมถึงกระจังหน้าด้วยและแน่นอนนะฮะไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็น LED Signature ของเขาเลยครับ โอ้โห มาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ เรียกว่าออกแบบภายในเนี่ยได้สวยงามลงตัว ดูเรียบหรู ดูดี ดูแพงมากๆฮะ อันนี้ผมชอบส่วนตัวเลยนะครับ ใครที่ชอบฟังเพลงไปด้วยนะครับ คันนี้ให้เครื่องเสียงแบบจัดเต็มครับ เป็นของ Bose นะครับ ลำโพงเนี่ยมีมาให้ 12 ตัว เรียกว่าฟังเพลงเนี่ยรอบทิศทางกันเลยทีเดียวฮะ ในส่วนเบาะของคนขับครับ โอ้โห โอบกระชับนั่งสบายนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าครับ ปรับได้ถึง 10 ทิศทางฮะ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ รถคันนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iPhone ได้ทั้ง Android นะครับ iPhone นี่ก็เป็น Apple CarPlay ส่วน Android ก็จะเป็น Android Auto นะครับ กับจอขนาด 8.8 นิ้ว มองเห็นชัดเจนครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาในการปลุกจิตวิญญาณของเรากับความเป็นสปอร์ตกันแล้วครับ กับคันนี้แหละฮะ New Mazda 3 ครับ New Mazda 3 ตัวใหม่คันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเร้าใจทุกการขับขี่ครับ ด้วยสมรรถนะที่เหนือชั้นของเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 2.0 ลิตรครับ ที่ให้แรงม้าสูงถึง 165 แรงม้า แรงบิดนี่บอกเลยฮะ อยู่ที่ 213 นิวตันเมตร เทคโนโลยีความปลอดภัยคันนี้ก็จัดให้แบบเต็มๆนะครับ iActive Sense ของ Mazda นะครับ ระบบ Cruise Control ในต่างๆ มีครบครับ และยังสามารถที่จะรองรับน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ได้เวลาเติมความสุขให้กับตัวเราเองแล้วล่ะฮะ เวลาที่เราอยากจะมาพักผ่อนนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกของผมเลยก็คือการเลือกคาเฟ่ที่ถูกใจของเรานะครับ กับบรรยากาศที่เราแบบโอเคกับเขา แล้วก็อยู่ไม่ไกลบ้านด้วย ผมก็เลือกคาเฟ่ที่นี่ชื่อว่า Coast House Cafe นอกจากจะมีคาเฟ่แล้วก็ยังมีฟิตเนสแบบสไตล์ส่วนตัวให้มาใช้บริการด้วยนะครับ เรามาสรุปกันหน่อยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับ Mazda 3 ตัวใหม่โฉมใหม่ล่าสุดนะฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับดีมากช่วงล่างนี่แน่นๆเลยนะฮะพวงมาลัยคมครับเดินทางไกลๆกับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 2,000 นะครับความเร็วสูงๆเนี่ยสนุกมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ Mazda น่าจะทำชนะทุกค่ายเลยนะฮะก็คือในเรื่องการประกอบภายในนั่นเองครับอันนี้เอาใจไปเลย 100% ครับใครที่เป็นแฟน Mazda อยู่แล้วหรือว่าบางคนที่กำลังอยากจะลองมาขับ Mazda นะครับกับแบรนด์นี้ผมบอกเลยว่าต้องลองครับไปลองที่โชว์รูมดูแล้วคุณจะรู้ว่าความสนุกความเร้าใจเป็นยังไงฮะนี่แหละฮะก็คือความสุขของผมครับผมเป็นคนชอบขับรถอยู่แล้วเพราะฉะนั้น Mazda 3 คันนี้นะครับเข้ามาเติมเต็มให้กับผมโดยเฉพาะไลฟ์สไตล์ของผมครับเพียงแค่คุณมีรถคู่ใจสักคันหนึ่งก็ทำให้คุณมีความสุขแล้วล่ะครับ